สวัสดีค่ะ วันนี้มีเรื่องราวมาเล่าให้ฟังนะคะ เป็นเรื่องราวที่เรียกว่ากระหึ่มโซเชียลเลย เพราะว่าเป็นสายการบินสายการบินหนึ่งที่เหมือนกับกระทำในลักษณะที่ดูถูกคนไทย ซึ่งเป็นการแชร์ประสบการณ์ในการใช้บริการสายการบินชื่อดังในชั้น Business Class นะคะ แต่ว่ากลับไม่ได้รับบริการอย่างเท่าเทียม เพราะว่าเป็นคนไทย โดยเป็นเรื่องราวที่กำลังวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างดุเดือดของคุณหมอชื่อดังที่ได้ออกมาโพสต์เรื่องราวผ่านทางด้าน Facebook โดยคุณหมอได้เล่าว่าโพสต์นี้มีเรื่องมาเล่าให้ฟัง คิดอยู่สักพักหนึ่งว่าจะเล่าให้ฟังดีไหม เอาเป็นว่าติเพื่อก่อก็แล้วกัน ซึ่งสายการบินดังนั้น พาบินกลับมาถึงกรุงเทพโดยสวัสดิภาพ จากปารีส บินมาลงสนามบินสุวรรณภูมิ ก่อนเวลาเกือบครึ่งชั่วโมง ถือว่ากัปตันนั้นทำเวลาได้ดีมาก แต่การบริการในชั้น Business Class โดยรวมนั้นถือว่ายังไม่โอเค เริ่มสะดุดตั้งแต่ตอนต้นที่แอร์โฮสเตสที่ให้บริการในโซนที่นั่งดูแต่จะพุ่งตรงไปบริการแต่ฝรั่งที่นั่งอยู่ด้านหลัง โดยวิ่งบริการเกือบสิบนาที ขออะไรได้หมด ผ้าร้อน ถั่ว น้ำแร่ น้ำมะเขือเทศ ซอส ในขณะที่คุณหมอเนี่ยยังไม่ได้รับบริการเครื่องดื่มอะไรเลย แอร์ในชุดไทยคนนี้ก็วิ่งเสิร์ฟผู้โดยสารที่เป็นชาวต่างชาติคนอื่นเพียงอย่างเดียว ก็เลยเริ่มสงสัยจึงเรียกแอร์มาถามพร้อมกันสามภาษา เป็นภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และก็ภาษาฝรั่งเศส แล้วก็ถามแอร์ในประเด็นรวมที่ว่าทำไมเธอนั้นจึงให้บริการข้ามไปทั้งที่ที่นั่งของคุณหมอนั้นถึงก่อน ตัวเครื่องบินก็จ่ายเงินซื้อมา และอะไรคือความแตกต่าง ซึ่งแอร์คนนี้เธอก็ตอบว่าผู้โดยสารคนนี้เป็นผู้โดยสารที่ถือบัตรทอง ซึ่งคำตอบนั้นน่ารักมาก เพราะคุณหมอเองก็เป็นผู้โดยสารบัตรทองเหมือนกัน โดยคุณหมอนั้นยื่นบัตรทองให้ดู แอร์ก็เลยตกใจ แล้วคุณหมอก็เลยถามว่ามีอะไรจะแก้ตัวอีกบ้างครับ ที่ผู้โดยสารท่านนี้มีและผมไม่มี หนังสือเดินทางฝรั่งเศสก็มี เบลเยียมก็มี ภาษาฝรั่งเศสก็พูดได้ และพูดได้อีกสามภาษา ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษ กรีก และก็รัสเซีย แล้วทำไมถึงให้บริการข้ามที่นั่งไป หรือเพราะว่าคุณหมอเป็นคนพูดภาษาไทยได้ กรุณาอธิบายด้วยครับ คุณหมอจะได้ทำตัวถูก หรือต้องซื้อคูปองก่อนรับบริการ จากนั้นคุณหมอก็เล่าว่าแอร์ก็ทำท่าอึกอักทีนี้หัวหน้าลูกเรือที่กำลังเห็นเหตุการณ์อยู่ก็รีบเดินเข้ามา โดยเปลี่ยนคำเรียกจากคุณหมอจากคุณเป็นท่าน ซึ่งมีคุณค่าขึ้นมาทันที แล้วคุณหมอก็กล่าวว่าเสียใจนะที่เป็นคนไทย บินสายการบินดังและถูกมองข้าม หากสายการบินดังให้บริการทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน ทุกคนได้เหมือนกัน พร้อมการบริการช้าก็ช้าทั้งลำ บริการเร็วก็เร็วทั้งลำ อันนี้ยอมรับได้ แต่การให้บริการซึ่งแสดงถึงการเปรียบเทียบ เพราะว่าเชื้อชาติหรืออัตลักษณ์ ตรงนี้ยอมไม่ได้พอหัวหน้าลูกเรือกล่าวคำขอโทษ หลังจากนั้นเหตุการณ์ก็กลับมาเป็นปกติ คือคุณหมอก็ได้รับการบริการแบบผู้โดยสารท่านอื่นในชั้นธุรกิจ ซึ่งคุณหมอยังได้กล่าวอีกว่าแฟนคลับอาจจะได้เห็นว่าคุณหมอนั้นเดินทางมาแล้วทั่วโลก ส่วนใหญ่จะเดินทางในชั้นธุรกิจ บินมาแล้วหลายพันเที่ยว และหลากหลายสายการบิน ซึ่งคุณหมอแทบจะไม่เคยบ่นเรื่องการบริการบนเครื่องบินเลย แต่ว่าเสียใจกับสายการบินดัง ที่ควรจะเอาใจใส่คนไทยที่เป็นผู้โดยสารบนเครื่องด้วยเช่นกัน เพราะว่าคุณเป็นคนไทย อาจจะเห็นว่ายังไงก็ได้เอาไว้ก่อน คงจะไม่โกรธหรอก เดี๋ยวก็ลืม ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้การให้บริการต่อผู้โดยสารชาวไทย บนสายการบินดัง เมื่อไหร่จะมีการเปลี่ยนแปลง โดยคุณหมอเขียนว่าเชื่อว่าผู้โดยสารชาวไทยที่เคยโดนแบบคุณหมอในเส้นทางอื่น เมื่อได้รับการขอโทษแล้วก็จะให้อภัย แต่ว่ายังไงก็จะไม่ลืมเด็ดขาด เพราะในเมื่อสโลแกนของสายการบิน อย่าลืมว่าสายการบินควรจะรักผู้โดยสารทุกคนอย่างเท่าเทียม มีเรื่องชมหนึ่งเรื่อง คือกระเป๋าออกมาไวมากตามระบบ priority ของผู้โดยสารในชั้นธุรกิจทุกคน โดยไม่เลือกที่ภาษาหรือว่าหน้าตาของเจ้าของกระเป๋า คุณหมอยังได้บรรยายอีกว่ารักจึงบ่น และอยากให้สายการบิน มุ่งปรับปรุงการบริการกับผู้โดยสารชาวไทย จะได้ฟื้นตัวไวๆ และเป็นที่รักของคนไทยอีกจำนวนมาก ซึ่งยอมที่จะจ่ายแพงกว่า และเลือกที่จะมาบินกับสายการบินดัง นอกจากนี้คุณหมอยังมีคอมเมนต์ว่าอาหารแช่แข็งจากไทยที่บริการบนเครื่องที่เป็นข้าวผัดเครื่องแกงเขียวหวาน ไก่ทอดและไข่เค็มอร่อยที่สุด บนเที่ยวบินนี้อาหารไทยที่เป็นแกงเขียวหวานบนชั้นธุรกิจของสายการบินที่ catering จากครัวปารีสไม่ผ่านอย่างแรง เค็มสุดๆ สวยแต่รูปและจูบไม่หอม และทิ้งท้ายว่าขอบคุณที่เข้ามาอ่านและแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันครับ ซึ่งอย่างไรก็ตามหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวของคุณหมอได้เผยแพร่ออกไป ก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก ซึ่งส่วนใหญ่ต่างตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคนที่มีตั๋วทองซะด้วยซ้ำ ซึ่งหลายๆรายยังได้เล่าถึงประสบการณ์ที่ไม่น่าประทับใจที่ถูกบริการแบบละเลย เพียงเพราะเป็นคนไทยเช่นเดียวกันอีกด้วย โดยคุณหมอได้เล่าค่ะ ว่ากลับถึงเบลเยียม แล้วก็ตามสัญญาว่าจะมารีวิวเที่ยวบินที่ ที จี เก้าสามศูนย์ ซึ่งเป็น flight ขากลับปารีสของคุณหมอนะคะ ซึ่งเครื่องนั้นออกเวลาเที่ยงคืน ห้า นาที ก็เลยต้องทำการเช็คอินช่วงค่ำของวันก่อนหน้า ซึ่งหลังจากผ่านตม.เข้ามาค่ะ คุณหมอได้เดินลงไปในเลาทีจี ซึ่งมีคนเยอะมาก แต่ว่าไม่ค่อยมีของให้ทาน คุณหมอก็เลยเดินขึ้นบันไดเลื่อนมา แล้วก็เดินเลี้ยวขวาไปเลาส์ของสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์ค่ะ ซึ่งอยู่ในทิศตรงกันข้ามกับ gate บี หก แต่ว่าคุ้มค่ากับการเดินมาไกลนะคะ เพราะว่าคนไม่เยอะ แล้วก็อาหารเนี่ยอร่อย แล้วก็มี choice ให้เลือกหลากหลายอีกด้วย ซึ่งเลาของสิงคโปร์แอร์ไลน์ในปิด ห้าทุ่ม คุณหมอเดินออกมาตอน สี่ทุ่มสี่สิบห้า ไปทาง gate บี หก ก็ผ่านสปาของ ที จี ซึ่งขึ้นป้ายว่าปิดปรับปรุง แต่ว่าดูเหมือนจะติดป้ายนี้เอาไว้นานแล้วค่ะ ซึ่งตามป้ายสนามบินที่ปรากฏว่าจะมีเลาส์ของการบินไทย แต่ปรากฏว่าเดินไปแล้วก็ไม่มี ซึ่งคุณหมอเนี่ยได้ผ่าน Coral Lounge ก็เลยแวะเข้าไปโดยใช้สิทธิ์จากบัตร Priority Pass ที่มาพร้อมกับบัตร Amex ซึ่ง Lounge นี้เจ้าหน้าที่นะคะแจ้งว่า Take over มาจาก ที จี Lounge ในช่วงที่เป็นโควิดค่ะ โดย flight นี้ boarding ค่อนข้างช้า เพราะว่ามีผู้โดยสารที่ใช้วีลแชร์อยู่หลายคน คุณหมอก็เลยเดินเข้ามา แล้วก็เดินไปนั่งที่ สิบเก้า เอ ซึ่งคุณหมอเนี่ยชอบนั่งตรงนี้ ผู้ที่เดินทางบ่อยๆ จะเข้าใจว่า สิบเก้า เอ เนี่ยดียังไง โดย flight นี้หัวหน้าลูกเรือเดินมาแนะนำตัวกับผู้โดยสารทุกคน คุณหมอก็เลยทราบว่าเธอชื่อว่าคุณไก่ โดยคุณไก่นั้นดูจะปลื้มที่คุณหมอนั้นพูดถึงคุณหมีธวัชชัย หัวหน้าลูกเรือ ที จี ที่ดีที่สุดที่คุณหมอนั้นเคยบินด้วยเมื่อหลายปีก่อนในช่วงโควิด โดยคุณหมีนี่เป็น purser ที่สามารถพับตุ๊กตาหมีจากผ้าเช็ดหน้าใน lavatory ได้ค่ะ ซึ่งคุณไก่บอกว่าเธอนั้นเป็นน้องของคุณหมี ซึ่งเคยสอนพับผ้าขนหนูเหมือนกัน แต่ว่าเธอนั้นลืมที่คุณหมีสอนเธอไปหมดแล้ว คุณหมอก็เลยแจ้งคุณไก่ไปว่าเที่ยวบินขามากรุงเทพเมื่อห้าวันที่แล้ว คุณหมอไม่ happy เลย เธอก็เลยบอกว่าเธอและทีมจะขอแก้ตัวในเที่ยวบินนี้แทนบริษัท โดยที่เธอเองก็ไม่รู้ว่าสาเหตุอะไร ทำไมคุณหมอจึงไม่ happy กับเที่ยวบินที่แล้ว เพราะว่าคุณหมอนั้นไม่ได้อธิบายไว้ค่ะ ซึ่งเที่ยวบินนี้การบริการในชั้นธุรกิจไม่มีกระโดดให้ผู้โดยสารจากข้างหน้ามาข้างหลัง ไม่มีบัตรแพลทินัม บัตรทอง ไม่มีฝรั่งได้ก่อน คุณรอก่อนได้ไหมคะ อันนี้ไม่มีเลย ซึ่งช่างแตกต่างจาก flight ที่แล้ว ที่คนไทย ห้า คน รวมถึงคุณหมอ นั่งล้อมรอบฝรั่ง Extraordinary Privilege ท่านนั้นนะคะ ซึ่งทุกคนต่างก็เหลียวมองการบริการพิเศษนี้ที่บริการให้กับฝรั่งท่านนั้นด้วยความฉงนฉงาย ส่วนคุณหมอนั้นอดสงสัยไม่ได้ ต้องออกถามใน flight post ที่เคยเล่าให้ฟังก่อนหน้านี้ค่ะ เพราะว่าไม่มีคนที่พูดภาษาไทยคนไหนกล้าจะออกตัวเหมือนกับคุณหมอ ซึ่งคุณหมอนั้นบินกับสายการบินมากมาย จะบัตรสูงบัตรต่ำ หรือว่าจะไม่มีบัตร ทุกคนต่างก็เป็นผู้โดยสารเหมือนกัน กระหายน้ำและหิวเป็นเหมือนกัน โดยหัวใจในการบริการของลูกเรือ นอกจากจะต้องดูแลความปลอดภัยแล้ว คือการดูแลผู้โดยสารให้ได้รับความรู้สึกประทับใจ ไม่ใช่เกิดความรู้สึกที่แตกต่าง ขนาดสายการบินของอินเดียก็ไม่เห็นว่าจะให้บริการตามวรรณะ พราหมณ์กษัตริย์ แพทย์ ศูทร เพราะว่าหากเป็นเช่นนั้น ผู้โดยสารวรรณะจัณฑาล แต่ว่าถือบัตรทองก็จะแซงหน้าชั้นแพทย์ไหม แค่ลองคิดเล่นๆค่ะ คุณหมอบอกว่าน่าจะคงจะวุ่นวายน่าดู ต้องไล่เสิร์ฟตามวรรณะ ตามที่นั่งที่กระจัดกระจาย ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้น แอร์ก็คงจะลาออกยกทั้งบริษัท เพราะ burnout จาก policy นั่นเอง เพราะ flight นี้ออกดึก คุณหมอก็เลยอยากจะรีบนอน แต่ยังคงต้องรอทานอาหาร ไม่เช่นนั้นเดี๋ยวจะไม่มีรูปมาฝากค่ะ ซึ่งสำหรับรสชาติอาหารของมื้อนั้น คุณหมอบอกว่าเฉยๆ ไม่ว้าว แต่คุณหมอบอกว่าไทยสตรีทฟู้ดนั้นอร่อยกว่า ซึ่งสมัยก่อนที่สนามบินสุวรรณภูมิจะสร้างนั้น คุณหมอชอบกินร้านครัวการบินไทยบนชั้นสี่สนามบินดอนเมือง อาคารต่างประเทศ อาหารจากครัวทีจีสมัยนั้น สุดยอดจริงๆ อร่อยค่ะ หลังบริการอาหาร คุณหมอเข้าไปแปรงฟันและก็เปลี่ยนชุดนอน โดยคุณหมอนั้นรบกวนคุณไก่ให้ช่วยเตรียมที่นอนให้ แล้วก็ขอผ้าห่มปูรองเพิ่มอีกผืนหนึ่ง โดยคุณหมอนั้นหลับยาว ตั้งแต่เข้าน่านฟ้าอินเดีย จนถึงน่านฟ้าฮังการี ตื่นมาล้างหน้าล้างตา เปลี่ยนชุดกลับมารอทานอาหารเช้า ซึ่งเป็นข้าวต้มค่ะ ตักเข้าปากช้อนแรกข้าวต้มนั้นไม่ผ่านเลย เหมือนกับกินข้าวต้มในน้ำเย็น ชืดมาก แต่ยังดีที่สจวตเห็นคุณหมอชะงักช้อน แล้วก็เอาชามนั้นกลับไปอุ่นให้คุณหมออีกห้านาที แถมมีพริกน้ำส้มลงไปด้วย ซึ่งเหตุการณ์นี้คุณหมอบอกว่าผ่านค่ะ ประทับใจในรายละเอียด และการดูแลของผู้โดยสารมาก ซึ่ง ที จี นั้นฮาร์ดแวร์จะสู้สายการบินห้าดาวอื่นๆไม่ได้เลย โปรแกรมการ entertainment บนเครื่องก็มีน้อยมาก ขนาดหนังหรือว่าสารคดีไทยสักเรื่องก็ไม่มีเลย เก้าอี้ที่นั่งก็เก่า แต่ราคาตั๋วนั้นแพงหูฉี่เลยทีเดียวค่ะ คงเหลือแค่ตารางบิน และก็การบริการที่เป็นซอฟต์แวร์ ที่พอจะทำให้ผู้โดยสารนั้นยอมจ่ายค่าตั๋วราคาแสนแพง ซึ่งจะคุ้มหรือไม่คุ้มก็เทียบกันตรงนี้ละค่ะ และหลังเที่ยวบินนี้จบด้วยการ delay เกือบหนึ่งชั่วโมง จากการคำนวณเวลาออมแสงผิด ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นไปได้ยังไงนะคะ แล้วก็อีกครั้งกับการใช้ bus gate ที่เบียดอัดจนผู้โดยสารนั้นแน่นในรถ ซึ่งก็แปลกไม่รู้จักแยกรถให้ผู้โดยสารชั้นธุรกิจคันไหน ชั้นประหยัดคันไหน ดันไปด้วยกัน แบบนี้ก็แน่นไปหมด คุณหมอก็เลยบอกได้คำเดียวว่าเซ็งค่ะ และมาถึง ซี ดี จี ที่เป็นหับสนามบินของคุณหมอ ร้อยวันพันปี ไม่เคยต้องใช้รถบัส ก็จำเป็นต้องใช้ เพราะว่าการบินไทยนั่นเอง ซึ่งคุณหมอบอกว่าไม่เข้าใจว่าทำไม ที จี ยังเลือกบินออกจาก Terminal สอง อี จาก Sky Team แทนที่จะกลับไปใช้ Terminal หนึ่ง ของ Star Alliance ที่ปรับปรุงเสร็จแล้ว แต่ก็เอาเถอะคงจะอีกสักพักใหญ่ๆมากกว่าที่คุณหมอนั้นจะกลับไปบินกับ ที จี อีกครั้งค่ะ ซึ่งคุณหมอบอกว่าอยากเห็น ที จี Today เป็น ที จี Once It Was ในแง่ของการดูแลเอาใจใส่ด้านบริการ ซึ่งในอดีตนั้นสิงคโปร์แอร์ไลน์ยังเหนื่อยเมื่อต้องแข่งกับการบินไทย แต่ว่าตอนนี้เหรอทิ้งห่างไปหลายช่วงปีเลยทีเดียวค่ะ และเมื่อถึงปารีส คุณหมอต้องต่อรถไฟ ที จี วี ไปยังกรุงบรัสเซลส์ทันที แต่ว่ารถไฟก็มา delay ถึง สาม ชั่วโมงครึ่ง ซึ่งตามกฎหมายสหภาพยุโรป ผู้โดยสารนั้นจะได้รับเงินเป็นจำนวนถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าตั๋วโดยสารคืน แต่ว่าต้องยื่นเรื่องขอภายในหนึ่งเดือน โดยคุณหมอนั้นกลับมาทำหน้าที่เป็นหมอรักษาคนไข้เหมือนเดิม ซึ่งเป็นนายแพทย์โดยมีใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมของประเทศเบลเยียม เมืองหลวงของสหภาพยุโรป โดยโพสต์นี้คุณหมอบอกว่าขอเขียนไทยคำอังกฤษคำให้ดูหมั่นไส้ แต่ว่าการเขียนแบบนี้สำหรับคุณหมอแล้ว ง่ายกว่าการประดิษฐ์ประดอยหาคำไทยมาลงให้อ่านรื่นหู ดูสบายใจ เหมือนคนไทยผู้มีอารยะหรือเปล่าก็ไม่รู้ เขียนมาซะยาว คุณหมอบอกว่าไม่ใช่ประสบการณ์ด้านดีของ ที จี กันบ้างค่ะ ถ้าใครทำดีก็ชื่นชมค่ะ และเลิกเขียน complain เข้า ที จี Headquarter ไปนานแล้วนะคะ เพราะคุณหมอบอกว่าส่งไปก็ไม่มีใครอ่าน ลงโซเชียลนี่แหละ จะได้รู้ว่ามีผู้โดยสารชาวไทยอย่างคุณหมอมีมากน้อยกี่คนที่ประสบปัญหาในด้านบริการที่คล้ายกับคุณหมอที่เจอในไฟขามาค่ะ และสุดท้ายคุณหมอบอกว่าขอขอบคุณคุณไก่ หัวหน้าลูกเรือและทีมงานพนักงานต้อนรับของเที่ยวบิน ที จี เก้า สามสิบ วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สำหรับการบริการที่ดีเยี่ยม ทำให้ไม่มีปรากฏการณ์ฝรั่ง privilege ทำให้ผู้โดยสารชาวไทยรู้สึกดีที่ไม่ถูกรู้สึกว่ากำลังถูกเลือกปฏิบัติ และก็ขอขอบคุณคุณหมีธวัชชัยที่ส่งข้อความถึงคุณหมอ และถ้าหากมีโอกาส คุณหมอบอกว่าอาจจะได้พบกันอีกครั้งหนึ่งที่ไหนสักแห่งบนโลกใบนี้โดยล่าสุดก็ได้มีโพสต์ของคุณหมอท่านนี้ที่เป็นดราม่าดังกระหึ่มโซเชียลนะคะ ซึ่งงานนี้ก็มีดาราดังเข้ามาร่วมคอมเมนต์อย่างดุเดือดด้วยนะคะ โดยดราม่านี้คุณหมอคนดังได้ตำหนิแอร์การบินไทยที่ยืนค้ำหัวให้บริการ โดยมีดาราสาวกระติบเข้ามาคอมเมนต์ ซึ่งกำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากในโลกออนไลน์ หลังจากที่รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์ท่านหนึ่ง ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัว เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมานี้เองค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการให้บริการของแอร์โฮสเตสสายการบินไทย แล้วเปรียบเทียบกับสายการบินคู่แข่งค่ะ ซึ่งรายละเอียดคุณหมอได้เขียนบทความว่าสวัสดีครับ เพิ่งบินมาถึงโจฮันเนสเบิร์กเมื่อเช้า จะอยู่ที่นี่สองคืน และวันเสาร์จะบินไปยังเกาะเซนต์เฮเลนาตามที่ได้วางแผนเอาไว้ ซึ่งเคยเขียนถึงสายการบินไทย และการบริการสองมาตรฐานที่เกิดขึ้นในเครื่องตอนที่บินกลับมาจากปารีส มาถึงกรุงเทพกับสายการบินไทยครั้งล่าสุดในโพสต์ก่อนหน้านี้ โดยโพสต์นี้อยากนำเสนอว่าสายการบินลุฟท์ฮันซ่าได้ปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกับผู้โดยสารท่านอื่น โดยมาตรฐานการบริการเดียวกันทั้งลำ ต้องบอกว่าตั๋วสายการบินไทยนั้นแพงมาก และการบริการก็ไม่ได้โดดเด่น ออกจะไปทางด้อยซะด้วยซ้ำ เคยชอบสายการบินไทยตั้งแต่ก่อน ที จี จะควบรวมกิจการกับเดินอากาศไทย แต่ว่าหลังจากนั้นการบินไทยก็ดิ่งลงใน performance ซึ่งมีอย่างเดียวที่เพิ่มขึ้น นั่นก็คือราคา โดยมีแผนการที่จะเดินทางกลับเมืองไทยอีกครั้งในเดือนตุลาคม รอบนี้จะบินเข้าไทยด้วยสายการบินแอร์อินเดียในชั้นธุรกิจ แล้วก็จะบินด้วยสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์ในชั้นธุรกิจออกจากกรุงเทพไปสิงคโปร์ และจะบินต่อไปยังซิดนีย์ ออสเตรเลีย จากนั้นจะบินจากซิดนีย์ไปโอ๊กแลนด์ด้วยสายการบินแอร์นิวซีแลนด์ ส่วนขากลับจะบินออกจากโอ๊กแลนด์ไปสิงคโปร์ก่อนจะต่อเครื่องกลับมาที่กรุงเทพ ซึ่งเหตุผลที่เลือกสายการบินแอร์อินเดียในชั้นธุรกิจ เพราะว่าอยากลองเปรียบเทียบดูว่าในพันธมิตรสายการบินกลุ่มดาวหรือ Star Alliance ซึ่งแอร์อินเดียก็เป็นหนึ่งในพันธมิตรเช่นเดียวกับสายการบินไทย จะมีการให้บริการที่แตกต่างกันมากแค่ไหน แล้วจะมาเขียนให้อ่านกัน ซึ่งในส่วนของสายการบินลุฟท์ฮันซ่านั้น เป็นผู้โดยสารบัตรทองของลุฟท์ฮันซ่า ซึ่งเรียกว่า Senator มาอย่างยาวนาน รวมเวลา ยี่สิบสอง ปีแล้ว ที่ไม่เคยหล่นจากสถานะบัตรทองของสายการบินลุฟท์ฮันซ่าเลย โดยเกณฑ์การได้บัตรทองของสายการบินลุฟท์ฮันซ่า คือต้องบินปีละ หนึ่งแสนไมล์ ซึ่งไม่ง่าย แต่ว่าคุณหมอก็ชอบสายการบินนี้ จนยอมไป train สอบเป็นแพทย์อาสา ช่วยผู้โดยสารบนเครื่องในยามฉุกเฉินให้กับกลุ่มสายการบินลูฟฮันซ่าตามที่เคยเขียนให้แฟนคลับได้อ่านเอาไว้แล้ว โดยในเที่ยวบินมาโจฮันเนสเบิร์กเที่ยวนี้ ผู้โดยสารเต็มทุกคลาส แต่การบริการกลับทำได้ตามมาตรฐานดีมากถึงแม้ว่าคุณหมอจะเป็นผู้โดยสารคนเอเชีย แต่ว่าแอร์โฮสเตสก็เข้ามานั่งรับออเดอร์ ไม่ยืนค้ำหัว ต่างกับแอร์การบินไทยที่ยืนค้ำหัว และคนไทยท่านอื่น แต่กับฝรั่งหัวทองสามารถนั่งลงบริการอย่างดี โดยคุณหมอเชื่อว่าถ้าการบินไทยให้บริการอย่างเท่าเทียมกับผู้โดยสารทุกคน ไม่แปลกแยก จะได้ใจผู้โดยสารคนไทยไปเต็มๆเลย โดยมีรูปภาพถาดอาหารชั้นธุรกิจ จากผู้โดยสารที่ได้บินกับสายการบิน เค แอล เอ็ม ของเนเธอร์แลนด์ ที่ออกเดินทางจากกรุงเทพว่าสายการบินนี้เลือกเสิร์ฟอาหารสำหรับไทยได้น่าทานกว่าการบินไทยมากแค่ไหน ซึ่งรอบหน้าต้องหาโอกาสใช้บริการสายการบิน เค แอล เอ็ม บ้างแล้ว และพรุ่งนี้ว่างก็เลยว่าจะไปทัวร์โจฮันเนสเบิร์กหนึ่งวันเต็ม แล้วก็นำรูปมาฝากแฟนคลับกันในช่วงทริปนี้ โดยอาจจะโพสต์ถี่หน่อย ถ้ายังไม่เบื่อกันซะก่อน เข้ามาเขียนคอมเมนต์ให้อ่านกันบ้างนะครับโดยข้อความยังเขียนต่อนะคะว่าสายการบินลูฟฮันซ่ามีชุดนอนให้ผู้โดยสารชั้นธุรกิจ มีแผ่นฟูกปูรองที่นอน มีเคาน์เตอร์อาหารว่างระหว่างไฟลท์ แม้จะสู้สิงคโปร์แอร์ไลน์ไม่ได้ แต่สำหรับมาตรฐานการบริการของสายการบินยุโรป คิดว่าไม่แย่เลยครับ และได้เพิ่มรูปในโพสต์สองรูปสุดท้าย เพื่อเปรียบเทียบระหว่างการให้บริการของพนักงานต้อนรับสายการบินไทย ในการให้บริการผู้โดยสารชาวไทย กับผู้โดยสารชาวต่างชาติ บนเครื่องบินการบินไทยไฟลท์ล่าสุด ซึ่งให้แฟนคลับได้พิจารณาเมื่อเทียบกับการให้บริการผู้โดยสารของพนักงานต้อนรับสายการบินลูฟฮันซ่าในโพสต์นี้ ซึ่งอย่างไรก็ตามในช่วงท้ายคุณหมอได้เขียนว่าติเพื่อก่อนนะครับ อยากให้การบินไทยรักผู้โดยสารไทยเพิ่มขึ้นมาบ้าง หรือแค่ให้เท่าเทียมกับผู้โดยสารชาวต่างชาติ แต่ไม่ให้เกิดความรู้สึกเปรียบเทียบก็ยังดี โพสต์หน้าจะพาไปเที่ยวโจฮันเนสเบิร์ก รออ่านกันนะครับ โดยในภาพนั้นคุณหมอได้โพสต์เปรียบเทียบว่าแอร์ลูฟฮันซ่าคุกเข่ารับออเดอร์จากผู้โดยสารรอบที่แล้วที่โดนคนไทย ที จี ยืนค้ำหัว ย่อรับเฉพาะกับฝรั่งผมทอง ช่างเป็นสองมาตรฐาน และยังมีอีกภาพที่ระบุว่าเป็นตัวอย่างประกอบ รูปประกอบของการบริการในไฟลท์ที่แล้วกับการบินไทยกับผู้โดยสารไทยโดยหลังจากโพสต์ได้เผยแพร่ออกไปนั้นก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยเป็นจำนวนมาก ซึ่งคอมเมนต์ส่วนใหญ่นั้นไม่เห็นด้วยค่ะ เพราะมองว่ายุคสมัยนั้นเปลี่ยนไป และแอร์โฮสเตสก็ไม่ใช่ทาส โดยมีนักแสดงชื่อดังกระติบชวันกรได้เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นด้วย โดยบอกว่าหมดเวลาให้คนมานั่งหมอบคลานบริการแล้วค่ะ หน้าที่ของแอร์คือดูแลผู้โดยสารให้ปลอดภัย ไม่ได้มาเป็นทาสคลานเข่าค่ะ ถ้าอยากให้คนหมอบประเคนแนะนำให้บวชเป็นพระค่ะนอกจากนี้ยังมีคอมเมนต์จากท่านอื่นด้วยนะคะ เช่นเลิกบินการบินไทยเถอะค่ะคุณหมอ ไปบินสายการบินที่เขาคุกเข่ากับทุกคนดีกว่า บางก็ว่าคุณหมอต้องนั่งยองๆเวลาไปตรวจคนไข้ไหมครับ และถ้าคุณหมอนั่งยองตรวจคนไข้ คนไข้จะหายเร็วขึ้นไหมครับ อยากให้คุณหมอลองดูที่เจตนามากกว่าท่วงท่าและลีลามากกว่านี้ ยอมรับว่าบางครั้งก็ไม่ได้เจอคนทำงานบริการในแบบที่เราคาดหวัง ถ้าราคากับบริการไม่เหมาะสม ก็เลือกเอาที่สบายใจเลยครับ บางก็ว่าไล่มาซะยาวกว่าจะเข้าเนื้อหา คืออยากให้คนย่อเข่าก็แค่นั้น เขาเป็นแอร์ค่ะ ไม่ใช่ทาส บางคนก็ว่าลองนั่งคุกเข่าตรวจคนไข้บ้างค่ะ บางคนก็บอกว่าแนะนำนั่งเรือดำน้ำไททันค่ะ นั่งพื้นเท่าเทียมกับทุกคน บางคนก็บอกว่าส่งลูกพระยาหมื่นแบบนี้ เชิญ private jet ค่ะ รถรถสมเกียรติสมฐานะ บางก็ว่าอ่านจบ สรุป อวดจ้ะ มั่นใจว่าเกินครึ่งในนี้คิดเหมือนกัน บางก็ว่าเขาเป็นแอร์ไม่ได้มาเป็นทาสบางคอมเมนต์ก็ว่าที่เขียนมาทั้งหมดนี้จะเล่าหรือจะอวดคะเอาดีๆ บางคอมเมนต์ก็ว่าสงสารเลยครับ สงสารคนที่ต้องมาบริการคนแบบนี้ แต่ก็ขอบคุณคุณหมอมากครับ ที่ทำให้รู้ว่าการศึกษาหรือหน้าที่การงานสูง ไม่ได้ทำให้ความคิดสูงหรือว่าดีขึ้น บางก็ว่าปีนี้ปี สองพันยี่สิบสาม เลิกทาสมาเป็นร้อยปีแล้วนะคะ บางคนก็ว่าตอน train ก็ไม่ได้ถูก train ว่าต้องคุกเข่าคุยกับผู้โดยสารนะคะ จะมีเหตุผลบางอย่างที่จะต้องคุกเข่า เช่นเดินมาเยอะแล้ว ขอนั่งพักนิดนึง หรือไม่ก็ผู้โดยสารไม่ได้ยินเสียงที่เราพูด หรือรู้สึกว่าสื่อสารยาก อาจคลาดเคลื่อน ต้องขยับตัวเข้าใกล้ผู้โดยสาร เพราะถ้าให้ก้มหลังไปตลอดอาจจะปวดหลังได้ค่ะ ก็เลยเลือกที่จะนั่ง แล้วยื่นหูเข้าไปใกล้จะสะดวกกว่า ปอลอถ้าคุณหมอถือสองสัญชาติจริงๆ ไม่น่าจะมีความคิดเรื่องการคุกเข่าเข้าหาผู้โดยสารนะคะ เพราะเท่าที่อยู่ต่างประเทศมาสักพัก ไม่เคยมีใคร complain เรื่องแบบนี้เลยค่ะ บางคนก็ว่าดีแล้วค่ะที่เลือกสายการบินอื่น ดีแล้วสำหรับการบินไทยที่ไม่ต้องเจอคลานเข่า บางคนก็บอกว่าเคยเจอประสบการณ์แย่ๆกับการบินไทย สมัยยังไม่มีสนามบินสุวรรณภูมิ ประสบการณ์ครั้งนั้นเที่ยวเดียวไม่ลืม และไม่เคยใช้บริการการบินไทยอีกเลย แม้กระทั่งเที่ยวบินในประเทศบางก็ว่าเคยเจอเหมือนกันค่ะ ทางเส้นทางออสเตรเลียและยุโรป บริการสองมาตรฐานมาก เป็นคนไทยอยากได้อะไรเพิ่ม เช่นน้ำก็เรียกไปเถอะ พอฝรั่งยกมือเท่านั้นแหละ รีบมาอย่างไว เสียความรู้สึกสุดๆ เลิกบินการบินไทยมาเกินสิบปีแล้วค่ะบางคนก็ว่าไม่ได้เป็นแอร์การบินไทยนะครับ แต่สงสัยว่าชอบให้นั่งต่ำกว่าเวลามารับออเดอร์แค่นั้นเลยเหรอครับ มันมีอะไรกับการยืนรับออเดอร์หรอครับ งงมาก แค่ยืนรับออเดอร์ บอกปฏิบัติไม่เหมือนกันสองมาตรฐาน งง สรุปแค่ชอบสไตล์บ่าวไพร่ใช่ไหมครับ ซึ่งในโพสต์นี้นะคะ ก็ได้มีคนเข้ามากดไลค์มากกว่า ห้าพัน ค่ะ แล้วก็มีการแสดงความคิดเห็นมากกว่า สองพันเจ็ดร้อย ความคิดเห็น รวมถึงมีการแชร์ออกไปมากกว่า สี่พัน ครั้งเลยทีเดียวค่ะ